ถนนเส้นนั้นไม่มีใครอยากขับผ่านตอนกลางคืน โดยเฉพาะตรงโค้งที่คนในหมู่บ้านเรียกกันว่า โค้งสุสานเก่า มันเป็นทางโค้งแคบๆ ที่มีสุสานจีนอยู่ทั้งสองข้างทาง และลำห้วยตื้นๆไหลอยู่ด้านล่าง ผมเคยคิดว่ามันก็แค่เรื่องเล่าขู่กันเล่น จนคืนนั้น ฝนตกพรำๆ และผมต้องขับผ่านตรงนั้นคนเดียว ถนนเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนกระทบหมวกกันน็อก กับแสงไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ที่ส่องไปข้างหน้าเป็นลำยาว ตอนนั้นนาฬิกาเกือบเที่ยงคืนพอดี พอถึงโค้งนั้น ผมเห็นเงาบางอย่างยืนอยู่ริมทาง เป็นผู้หญิง ผมยาวเปียกแนบหลัง เสื้อสีขาวซีด ชุ่มน้ำจนมองเห็นรอยผิวใต้เนื้อผ้า เธอยืนก้มหน้า ไม่ขยับแม้แต่ปลายนิ้ว ผมชะลอรถ เพราะกลัวว่าเธอจะเป็นคนเมาหรือหลงทาง แต่ก่อนจะทันได้พูดอะไร ไฟหน้ารถก็ดับวูบ เหมือนมีใครปิดสวิตช์ ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงฝนตก และเสียงลมหายใจของผมเองที่เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามจะสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเองมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆ ข้างหู อย่าขับผ่านตรงนี้ มันยังไม่ไปไหน เสียงนั้นเย็นจนหัวใจหยุดเต้น ผมรีบหันกลับไปดูข้างหลัง ไม่มีใคร เหลือแต่ความมืดกับกลิ่นดินเปียก และกลิ่นคาวเลือดจางๆ ผมเหยียบคันเร่งออกไป โดยไม่กล้ามองกระจกหลัง และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฝนตกตอนดึก ผมจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบอยู่ใกล้ๆหูเสมอ อย่าขับผ่านตรงนี้
เช้าวันต่อมา ฝนหยุดตก ฟ้าคลึ้มเหมือนยังไม่อยากสว่าง ผมยังจำเสียงนั้นได้แม่นยำ เสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู ทั้งคืนผมนอนไม่หลับ เหมือนมีใครยืนอยู่ปลายเตียง ทุกครั้งที่หลับตา ภาพเงาผมยาวในชุดขาวก็จะลอยมาให้เห็น ตอนเช้าผมตัดสินใจกลับไปที่โค้งนั้นอีกครั้ง อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หรือเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า ถนนยังเปียกอยู่ น้ำขังตามหลุมบนพื้นถนน สะท้อนฟ้าสีเทาหม่น กลิ่นดินหลังฝนยังชื้นอยู่ในอากาศ พอขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงโค้งสุสาน ผมก็เริ่มรู้สึกหนาวขึ้นทันที ทั้งที่แดดเริ่มออก แต่ลมที่พัดตรงจุดนั้นกลับเย็นเยือก เหมือนอุณหภูมิร่วงลงอย่างไม่มีเหตุผล ผมหยุดรถตรงป้ายเตือนอุบัติเหตุที่เห็นเมื่อคืน รอยยางไหม้จากการเบรกยังอยู่บนถนนหลายรอย มีเศษกระจกแตกกับชิ้นโลหะกองอยู่ตรงขอบทาง เหมือนเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไม่นานมานี้ ผมก้มดูเห็นเศษผ้าเปียกชุ่มอยู่ข้างร่องน้ำ สีขาวซีดมีคราบเลือดเกราะตรงปลายชายผ้า ผมเอาไม้เขี่ยดู เป็นเสื้อผู้หญิงจริงๆ เนื้อผ้าฉีกขาดเหมือนโดนกระแทกแรงๆ หัวใจผมเริ่มเต้นแรงขึ้น ผมเงยแน่มองไปยังสุสานฝั่งขวามือ หลุมศพเก่าหลายหลุมมีหญ้าขึ้นคลุม และตรงหลุมหนึ่งมีกระถางธูปปักอยู่ใหม่ๆ ควันบางๆยังลอยขึ้นจากธูปที่เพิ่งดับ ผมยืนมองอยู่พักใหญ่ จนมีลุงคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านมา แกหยุดรถแล้วพูดขึ้นเบาๆ หนุ่ม มาดูของเมื่อคืนเหรอ ผมพยักหน้า ครับ ลุงรู้เรื่องเหรอครับ แกถอนหายใจ เมื่อคืนรถกระบะชนหญิงสาวตายตรงนี้ เวลาประมาณเที่ยงคืนพอดี ผมตัวชา เที่ยงคืนคือเวลาที่ผมเจอเธอ แต่แปลกตรงที่ลุงพูดต่อ ไม่มีใครเห็นศพตอนเกิดเหตุ คนขับบอกว่าชนเต็มแรง ลงมาดูก็ไม่เจออะไร มีแต่กลิ่นคาวเลือดกับเส้นผมเปียกๆติดกันชนรถ ผมกลืนน้ำลาย รู้สึกขนลุกซู่ ลุงพูดต่อด้วยเสียงแผ่วต่ำ ตรงนี้น่ะ แต่ก่อนเป็นที่ฝังศพหญิงสาวชื่อเหมย ตายเพราะอุบัติเหตุรถชนเมื่อ10 ปีก่อน ทุกปีถ้ามีฝนตกตรงวันเดียวกับวันที่เธอตาย จะมีคนเห็นเธอยืนอยู่ตรงป้ายเตือนนี่แหละ ผมถามเบาๆ แล้วเขาอยากได้อะไรครับ ลุงส่ายหน้า ไม่มีใครรู้หรอก แต่คนที่เห็นเธอมักจะฝันว่ามีคนเรียกชื่ออยู่ข้างหู แล้วหลังจากนั้นจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โค้งนี้อีกทุกครั้ง เสียงลมพัดวูบทำให้ใบไม้ไหวกราว ผมมองไปที่ป้ายอีกครั้ง แล้วเห็นบางอย่างว่าผ่านตรงเงาสะท้อนจากแผ่นเหล็ก เหมือนใบหน้าของผู้หญิงในชุดขาว ผมหลับตาแรงแล้วลืมขึ้นมาอีกที เงานั้นหายไปแล้ว ลุงแก่พยักหน้าเบาๆ กลับเถอะหนุ่ม อย่าอยู่แถวนี้นาน ถ้าเขายังจำคนที่เจอได้ เขาจะตามกลับบ้าน ผมขอบคุณแล้วรีบขี่รถออกมา แต่ระหว่างทางกลับบ้าน ผมรู้สึกเหมือนมีใครซ้อนท้ายอยู่ตลอด เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังบนพื้นเหล็กข้างหลัง กลิ่นน้ำหอมจางๆ ลอยมาแตะจมูก เป็นกลิ่นเดียวกับเมื่อคืน ผมหยุดรถกระทันหัน แล้วหันหลังไป ไม่มีใคร แต่ที่เบาะหลังมีรอยน้ำหยดเป็นทางยาว เหมือนใครเพิ่งนั่งอยู่จริงๆ
คืนนั้นผมกลับถึงบ้านด้วยหัวใจเต้นแรง พอเข้าบ้านปิดไฟเตรียมจะนอน เสียงฝนก็เริ่มตกอีกครั้ง แล้วในเงามืดของหน้าต่าง ผมเห็นเงาผู้หญิงคนเดิม ยืนอยู่ตรงข้างรั้วบ้าน มือเธอถือธูปที่ยังมีควันลอยขึ้นช้าๆ และเสียงเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้งในหัวผม คืนนี้อย่าขับผ่านตรงนั้นอีกเลย
เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกอึดอัด เหมือนเมื่อคืนแทบไม่ได้หลับเลย ภาพเงาผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างรั้วบ้านยังติดตา และกลิ่นควันธูปก็ยังลอยอวนอยู่ในห้องนอนจางๆ ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นความเครียดหรือภาพหลอนจากความกลัวที่สะสม แต่พอเปิดประตูหน้าบ้านออกไป สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจผมหยุดเต้น หน้ารั้วมีรอยเท้าเปล่าฝังอยู่บนดินชื้น รอยเท้าเล็ก เรียวยาว และเรียงจากนอกบ้านเข้ามาถึงบันไดหน้าประตู เหมือนมีใครเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมก้มมองอย่างใจเต้นแรง แล้วก็เห็นเศษผ้าเปียกเล็กๆ ติดอยู่ตรงซี่รั้ว ผ้าสีขาวหม่นเหมือนผ้าที่เธอสวมเมื่อคืน ตอนนั้นผมขนลุกไปทั้งตัว ความรู้สึกบางอย่างเริ่มกระซิบในใจว่าเธอไม่ได้อยู่ที่โค้งนั้นอีกแล้ว ผมพยายามใช้ชีวิตตามปกติ ไปทำงานเหมือนเดิม กลับบ้านเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกหน้าร้าน ผมจะเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างหลังเสมอ ถึงจะหันกลับไปดูก็ไม่มีใคร แต่เงานั้นยังคงอยู่ในกระจก คืนต่อมาฝนตกอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังจนสะดุ้งตื่นตอนตี 2ผมลุกขึ้นมาดื่มน้ำแล้วเห็นหน้าต่างห้องนอนเปิดอ้าออกเอง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นควันธูปที่คุ้นเคย พอมองออกไปข้างนอก มีร่างหนึ่งยืนอยู่กลางสายฝน ผมยาวชุ่มน้ำ ปลายเสื้อขาวแนบกับขาเปลือยเปียกโชก เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงช้ำเหมือนคนร้องไห้มาทั้งคืน แล้วพูดเสียงแผ่วลอดสายฝนเข้ามา
คืนที่แล้วขอบใจนะ ที่หยุดรถ เสียงนั้นอ่อนโยน แต่เย็นเยียบจนขนลุก ผมทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวแข็ง เธอยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนจะพนมไหว้ แล้วเสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่น ฟ้าแลบวาบเข้าตรงกลางหน้าต่าง พอแสงดับ เธอหายไป ผมรีบปิดหน้าต่างแน่น นั่งนิ่งอยู่นาน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก จู่ๆโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้น เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอไม่มีชื่อ และเป็นหมายเลขแปลกๆ ผมลังเลก่อนกดรับ เสียงฝนยังตกหนักอยู่ข้างนอก แต่ในสายกลับมีเพียงเสียงหายใจของผู้หญิง ช้าๆ เบาๆ ใกล้หูเหลือเกิน ผมสะดุ้งจนทำโทรศัพท์หล่น รีบมองเวลา ตี 3พอดี คืนนั้นผมนอนไม่ได้อีกเลย พอตอนเช้าโทรศัพท์ก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าไม่มีการโทรเข้า เหมือนสายเมื่อคืนไม่เคยมีอยู่จริง เย็นวันนั้นเพื่อนสนิทของผมชื่อชัยมาหาที่บ้าน พอเห็นสีหน้าผมก็ถามทันที มึงเป็นอะไรวะ หน้าซีดเหมือนคนไม่ได้นอนหลายวัน ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้มันฟัง ทั้งที่โค้งสุสาน ทั้งเสียงโทรศัพท์เมื่อคืน ชัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า มึงรู้ไหม โค้งนั้นน่ะ เคยมีคนตายซ้ำ3 ปีติด ล่าสุดก็คนขับรถกระบะเมื่อคืน ผมเงยหน้ามองมัน หมายความว่า คนที่ลุงบอกว่าไม่เจอศพ มันพยักหน้า เออ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ลมหายใจผมสะดุด ถ้าไม่มีศพ แล้วผู้หญิงที่ผมเห็นเมื่อคืน คือใคร
ชัยมองหน้าผมแล้วพูดเสียงเบา หรือว่ามึงพาเขากลับมาด้วย ผมพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกที เพราะตอนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นหมายเลขเดิม ไม่มีชื่อ ไม่มีรหัสประเทศ ผมกับชัยหันมามองหน้ากัน สายเรียกเข้ายังคงดังต่อเนื่อง ผมลังเลอยู่นานก่อนกดรับ เสียงฝนและเสียงผู้หญิงพูดแผ่วๆในสายอีกครั้ง มึงจำกูได้ไหม แล้วสายก็ตัดไปทันที เสียงนั้นผมจำได้แม่น มันคือเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในคืนนั้น ที่โค้งสุสานเก่า
หลังจากเสียงนั้นในสายตัดไป ผมกับชัยนั่งเงียบกันอยู่นาน เสียงฝนยังคงตกพรำๆอยู่ข้างนอกเหมือนเมื่อคืนก่อน แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าเสียงฝนมันไม่เหมือนเดิม เหมือนมีเสียงฝีเท้าปนอยู่ในจังหวะของเม็ดน้ำที่ตกกระทบหลังคา ชัยพูดขึ้นเบาๆ มึงอย่ารับสายแปลกๆแบบนี้อีกเลย ของแบบนี้มันไม่ธรรมดา ผมพยักหน้าแต่ในใจยังสั่น เพราะเสียงสุดท้ายที่ได้ยินยังวนอยู่ในหัว
มึงจำกูได้ไหม คืนนั้นผมนอนทั้งที่เปิดไฟทิ้งไว้ทั้งบ้าน แต่อยู่ๆ เวลาประมาณตี 3โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเรียกเข้ามันแผ่วๆ เหมือนมาจากที่ไกลมาก แต่คราวนี้หมายเลขที่โชว์บนหน้าจอกลับขึ้นเพียงตัวเดียว เป็นเลข0ผมลังเลอยู่เกือบครึ่งนาทีก่อนกดรับ ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงฝน มีเพียงเสียงหายใจ เบาๆ ใกล้หูเหลือเกิน จนผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบผ่านเข้ามาทางไมค์ผมถามเสียงสั่น เธอต้องการอะไร เสียงในสายตอบกลับมาช้าๆ แค่อยากให้มึงมาหา แล้วเสียงร้องไห้ก็ดังตามมา เสียงสะอื้นเบาๆ ที่เหมือนจะอยู่ข้างๆตัวจริงๆ ผมเผลอหันไปมองปลายเตียง แล้วก็เห็นเธอ ยืนอยู่ตรงนั้น ผมแทบล้มทั้งยืน ร่างเธอซีดขาว ผมเปียกแนบหน้า เสื้อขาวชุ่มน้ำจนแนบกับผิว น้ำหยดจากปลายผมลงบนพื้นเป็นจังหวะ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้ไม่หยุด มึงจำกูได้ไหม ผมถอยหลังชนผนัง มือสั่นจนโทรศัพท์หล่น เสียงสายตัดไปทันทีที่โทรศัพท์กระแทกพื้น แล้วไฟในห้องก็ดับพรึบ เหลือเพียงความมืด ผมยืนอยู่ในห้องมืดสนิท ได้ยินแค่เสียงฝนกับเสียงฝีเท้าเปียกๆ เดินวนไปรอบๆตัว เธอพูดอีกครั้ง เสียงช้า เย็น และเศร้าจนใจแทบสั่น ตอนนั้นมึงหยุดรถ ทำไมไม่ช่วยกู ผมพูดไม่ออก น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว กูไม่รู้ กูไม่รู้ว่าเป็นมึง เสียงเธอหัวเราะเบาๆ มึงรู้ แต่มึงกลัว เงาร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ผมถอยหนีจนหลังชนกำแพง มือควานหาสวิตช์ไฟ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอส่องแสงสลัวกลางห้องมืด และในหน้าจอนั้นสะท้อนใบหน้าผู้หญิงคนเดียวกัน เธออยู่ข้างหลังผม ผมไม่กล้าหัน รู้เพียงว่าลมหายใจเธออยู่ใกล้มาก ใกล้จนสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่พาดผ่านต้นคอ แล้วเสียงในโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเอง ถ้ามึงอยากให้กูไป คืนนี้กลับไปที่โค้งนั้น เสียงนั้นจบลงพร้อมกับลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดผ่านหน้า ผมล้มลงนั่งกับพื้น หายใจหอบเหมือนจะขาดใจ แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง แต่รอบตัวกลับไม่มีใคร มีเพียงรอยน้ำเปียกเป็นทางลากจากหน้าต่างไปจนถึงหน้าประตูห้อง ผมไม่กล้าอยู่ในบ้านต่ออีกแม้แต่นาทีเดียว รีบโทรหาชัยให้มารับตอนตี 5พอชัยมาถึง เขามองหน้าผมแล้วพูดทันที มึงดูไม่ดีเลย ไปวัดกับกูเถอะ
ตอนนั้นผมพยักหน้าโดยไม่ลังเล แต่ระหว่างนั่งรถไปวัด ผมมองกระจกข้าง เห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง ผมยาวปิดหน้า เสื้อเปียกแนบตัว ดวงตาแดงก่ำมองตรงมาที่ผมในกระจก ผมเบือนหน้าหนีแทบไม่ทัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชัยยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนถึงวัดเขาถึงพูดขึ้นเบาๆ มึงรู้ไหม วัดนี้อยู่ไม่ไกลจากโค้งนั้นหรอก ผมเงียบ แต่ในใจกลับรู้สึกบางอย่าง เหมือนเธอกำลังเรียกผมกลับไปที่นั่นอีกครั้ง และในคืนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตอนเที่ยงคืน บนหน้าจอขึ้นเพียงคำว่า ถึงเวลาแล้ว
หลังจากคืนนั้น เสียงโทรศัพท์ไม่ดังอีกเลย แต่ข้อความสุดท้ายที่ขึ้นว่า ถึงเวลาแล้ว ยังติดอยู่ในใจผมตลอด ผมพยายามไม่คิดถึงมัน แต่ยิ่งพยายามลืม มันกลับยิ่งชัด ภาพผู้หญิงในชุดขาวคนนั้น เสียงฝนที่กระทบพื้น และกลิ่นธูปเก่าที่ลอยมาตามลม เหมือนมันฝังอยู่ในหัวผมทุกขณะ คืนนั้น ผมตัดสินใจกลับไปที่โค้งนั้นอีกครั้ง ผมบอกชายว่าจะไปดูอะไรบางอย่าง มันห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง สุดท้ายเลยยอมขับรถด้วยกัน ฝนตกพรำๆอีกครั้งเหมือนคืนนั้น เสียงปัดน้ำฝนขูดกระจกดังเป็นจังหวะที่ฟังแล้วขนลุก ถนนมืด เงียบ มีเพียงแสงไฟหน้ารถส่องทางเป็นลำ และตอนที่เราขับเข้าใกล้โค้งสุสาน กลิ่นธูปเก่าก็เริ่มโชยมา มึงได้กลิ่นไหม ผมถามเสียงเบา ชัยพยักหน้า ได้ เหมือนมีใครเพิ่งจุด รถแล่นช้าลงเรื่อยๆ แล้วผมก็เห็นบางอย่างอยู่ตรงข้างทาง ผู้หญิงในชุดขาว ยืนก้มหน้าอยู่ตรงป้ายเตือนอุบัติเหตุ เหมือนเดิมทุกอย่าง ผมให้ชายจอดรถข้างทาง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ในขณะเดียวกัน มีบางอย่างในใจบอกให้ลงไปหาเธอ
ผมเปิดประตูช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะหน้า เสียงฝนกระทบหลังคารถเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจผมที่เต้นถี่ เธอยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับแม้แต่น้อย ผมเดินเข้าไปทีละก้าว ทีละก้าว กลิ่นธูปแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบหายใจไม่ออก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวผม มึงกลับมาแล้ว ผมหยุดนิ่ง ขนลุกไปทั้งตัว เธอต้องการอะไรจากกู เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำ รอยยิ้มบิดเบี้ยวช้าๆ ก่อนพูดว่า กูไม่อยากอยู่คนเดียว ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับพึบ เสียงชายตะโกนจากในรถ เฮ้ย ไฟดับได้ไงวะ ผมยังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ร่างแข็งทื่อ แล้วฝนก็เทลงมาแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบส่องให้เห็นเธอทั้งร่าง เปียกโชกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ และตรงหน้าอกมีรอยแผลใหญ่เหมือนโดนเหล็กเสียบทะลุ ผมถอยหลัง แต่เธอก้าวเข้ามาใกล้ ช่วยกู ทำไมมึงไม่ช่วย เสียงเธอสั่น น้ำตาไหลผสมกับสายฝน ผมส่ายหน้า กูไม่รู้ กูแค่ผ่านทาง เธอยิ้มทั้งน้ำตา แต่ตอนนั้นมึงเห็นกู มึงมองตากู ภาพหนึ่งแล่นกลับมาในหัวทันที คืนวันนั้นก่อนจะถึงโค้ง ผมเคยเห็นรถคันหนึ่งเสียหลักอยู่ข้างทาง ผมชะลอรถ แต่ไม่ได้หยุด เพราะคิดว่าคนอื่นคงช่วยแล้ว ใช่ ผมเห็นเธอจริงๆ เธอนั่งพิงรถ มีเลือดเต็มตัว และผมก็ขับผ่านไปโดยไม่สนใจ เธอพูดเสียงเบา ตอนนั้นกูยังไม่ตาย น้ำตาผมไหลโดยไม่รู้ตัว เธอค่อยๆ เอื้อมมือเย็นเฉียบมาจับที่แก้ม ผิวสัมผัสนั้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง อยู่กับกูนะ ผมส่ายหัว กูช่วยมึงได้ยังไง เธอหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องช่วย แค่ตามกูไปก็พอ
เธอค่อยๆถอยหลังทีละก้าว แล้วร่างก็เริ่มซีดจางไปกับสายฝน เสียงเธอแผ่วลงเรื่อยๆ ขอบใจที่กลับมา
จากนั้นทุกอย่างเงียบ ฝนหยุดตกกระทันหัน ไฟหน้ารถติดขึ้นอีกครั้งเอง ผมหันกลับไปมอง เธอหายไปแล้ว ชัยวิ่งมาหาผม มึง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ผมพูดไม่ออก ได้แต่ยืนมองไปที่ถนน กลางทางตรงนั้น มีกระถางธูปวางอยู่ และข้างในปักธูปที่ยังมีควันจางๆลอยขึ้นจากปลายไม้สามดอก ผมหยิบมันขึ้นมาเบาๆ ปลายไม้ชื้นด้วยน้ำฝน แต่ไฟยังไม่ดับ กลิ่นธูปนั้นคือกลิ่นเดียวกับที่ติดอยู่ในบ้านผมมาหลายวัน ผมรู้ในทันทีว่า เธอไม่ได้หายไปไหน เธอแค่กลับบ้านของเธอเท่านั้น หลายเดือนผ่านไป หลังคืนนั้นที่ผมกลับจากโค้งสุสาน ฝนยังตกบ้างประปราย แต่ไม่มีเสียงโทรศัพท์อีก ไม่มีเงาในกระจก ไม่มีเสียงเรียกชื่อจากข้างหู ทุกอย่างดูสงบลง เหมือนฝันร้ายที่ค่อยๆละลายหายไปกับสายฝน ผมพยายามกลับมาใช้ชีวิตปกติ ย้ายออกจากบ้านหลังเดิม ไปเช่าห้องในตัวเมือง ทุกคืนก่อนนอน ผมจะจุดธูปหนึ่งดอก แล้วพนมมือพูดในใจว่า ถ้าเธอไปดีแล้ว ขอให้หลุดพ้นเถอะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลืม แต่แค่อยากให้ทุกอย่างจบลงอย่างสงบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะขับรถกลับบ้านจากที่ทำงาน ผมต้องใช้ถนนเส้นเดิมเพื่อกลับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างอำเภอ และเส้นนั้นก็คือถนนที่ผ่านโค้งสุสานเก่า ตอนแรกผมลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจขับผ่าน เพราะคิดว่าอะไรอะไรคงจบไปนานแล้ว ฟ้าในเย็นวันนั้นครึ้มอีกครั้ง ลมแรงและเม็ดฝนเริ่มตกกระทบกระจก ผมเปิดที่ปัดน้ำฝน เสียงมันดังขูดกราวเหมือนคืนเก่า ใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใกล้ถึงโค้งสุสาน พอถึงตรงนั้น ผมชะลอรถโดยไม่รู้ตัว ไฟหน้าส่องไปยังป้ายเตือนอุบัติเหตุที่ขึ้นสนิม ตรงใต้ป้ายมีกระถางธูปใหม่วางอยู่ ควันบางๆลอยขึ้นท่ามกลางฝนโปรย ผมหยุดรถมองอยู่เงียบๆ แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับดอกกุหลาบขาวหนึ่งดอกที่วางข้างกระถาง มีป้ายกระดาษเล็กๆ ผูกอยู่กับดอกไม้ เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ขอบใจที่กลับมาหากู ผมขนลุกวาบไปทั้งตัว แต่ขณะเดียวกัน น้ำตาก็เริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้เหตุผล ผมลงจากรถคุกเข่าลงตรงนั้น พนมมือแล้วพูดเบาๆ กูขอโทษ ตอนนั้นกูไม่รู้จริงๆ ลมเย็นพัดแรงจนฝนสาดเข้าหน้า กลิ่นธูปที่เปียกน้ำลอยเข้าจมูกชัดเจน และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแผ่วๆข้างหู ตอนนี้กูไม่อยู่คนเดียวแล้ว ผมหันไปข้างหลังช้าๆ ในเงาฝนที่พร่ามัว ผมเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่ง เขาสวมเสื้อเชิ้ตเปียกโชก ดวงหน้าเต็มไปด้วยเลือด ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงที่โค้งนั้น ยิ้มให้ผม ก่อนจะจางหายไปพร้อมกับสายฝน ผมยืนอยู่ตรงนั้นนาน ไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้หรือยิ้ม รู้เพียงว่าหัวใจมันเบา เหมือนบางสิ่งที่ค้างคาได้ถูกปล่อยไปแล้ว หลังจากวันนั้น โค้งสุสานเก่าไม่เคยมีอุบัติเหตุอีกเลย ชาวบ้านเริ่มบอกว่าบรรยากาศตรงนั้นอุ่นขึ้น เหมือนมีคนเฝ้าให้ทางปลอดภัย ผมกลับไปทุกปีในวันเดียวกับที่เหตุการณ์เกิดขึ้น เอาธูปสามดอกไปปักไว้ตรงป้าย ไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนเงียบๆแล้วกลับ ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตก ผมจะนึกถึงคืนนั้น คืนนั้นที่ผมได้ยินเสียงเบาๆข้างหู เสียงที่ทั้งหลอน ทั้งเศร้า และอบอุ่นในเวลาเดียวกัน อย่าขับผ่านตรงนี้ มันยังไม่ไปไหน แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว เธอไปแล้วจริงๆ ไปพร้อมกับคนที่เธอรออยู่มานาน และสำหรับผม โค้งสุสานเก่าแห่งนั้นจะไม่ใช่ที่ที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันคือที่ที่ผมจะพนมมือให้คนที่ผมไม่ได้ช่วย ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตก
เรื่องของโค้งสุสานเก่า อาจไม่ได้มีใครผิดหรือใครถูก แค่บางครั้ง ความกลัวของเราทำให้คนที่ยังรอความช่วยเหลือ ต้องรอไปตลอดกาล และในคืนฝนตก ถ้าคุณขับผ่านโค้งที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง อย่าลืมเหลียวมองข้างทาง เพราะบางทีอาจมีใครยืนรออยู่ตรงนั้น พร้อมธูปสามดอก และรอยยิ้มที่ยังไม่จาง ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าเขย่าขวัญ เพื่อฟังเรื่องจริงที่อาจอยู่ใกล้คุณกว่าที่คิด